สวัสดีครับ พบกับต่าย หมากฮอสครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็นำเกมที่น่าสนใจมาฝาก สองกระดาน กระดานแรกเป็นการพบกันระหว่างเซียนไช้พบเซียนแชมป์น้อย กระดานที่สองเซียนดำพบเซียนแชมป์น้อย กระดานแรกเซียนแชมป์น้อยเดินก่อนครับ เซียนไช้ทำท่าจะตัดหน้า แชมป์น้อยไม่ไม่ให้ตัดครับหลบมา ตรงนี้ต่างคนก็ต่างเปิดรูปหมาก เซียนแชมป์น้อยเปิดเป็นหมากกองโจรก่อน ส่วนเซียนไช้รับด้วยหมากทรงอะไรนะครับ ยังซ่อนรูปอยู่ จังหวะนี้เซียนไช้เดินเก้ามาสิบสี่แชมป์น้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามเซียนไช้เดินสองมาเจ็ดก็รับโจรก่อนด้วยหมากแปลกๆนะครับ เพราะโดยปกติแล้วเราจะเห็นนะครับ ส่วนใหญ่จะเห็นว่าจะรับด้วยหมากมาตรฐานกัน แต่เซียนไช้ก็เป็นสายลุยอยู่แล้วครับ ชอบเล่นได้เสียครับ กล้าเล่นกล้าลุย ก็เปิดทรงแปลกๆ จังหวะนี้แชมป์น้อยแทรกกินเซียนไช้หลบก็เดินกันมาแบบนี้ครับ เซียนไช้แทรกกิน แชมป์น้อยหลบเข้ามา เซียนไช้ต่อทิ้ง แชมป์น้อยเดินสามสองมายี่สิบแปดเซียนไช้เดินสิบไปสิบสี่มาถึงตรงนี้แชมป์น้อยโยนให้กินก่อน แล้วต่อลงมาแบบนี้ครับ ก็ทำไมเซียนแชมป์น้อยถึงยอมเสียเปรียบหนึ่งตัวครับ เราย้อนไปดูครับ จังหวะนี้เซียนแชมป์น้อยตัดสินใจได้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดต่อลงมาเฉยๆเลย นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็ อาจจะโดน นี่ครับโดนสวนเลยครับ แพ้เลย ตรงนี้เซียนแชมป์น้อยเห็นแต้มนี้นะครับ ตัดสินใจโยนให้กินก่อนแล้วก็ต่อ ยอมเสียเปรียบหมากหนึ่งตัว หมากหงายมากกว่าหนึ่งตัวแต่หมากค่อนข้างกระจาย นะครับ ดูแล้ว ไม่ได้เปรียบนะครับหมากมากกว่า ตรงนี้หมากหงายเดินอะไรได้บ้าง สิบสี่ สิบแปดนี่เดินไม่ได้ครับ โยนให้กิน นะครับโดนสามต่อ กินทางไหนก็สามต่อ สิบสี่ สิบแปดเดินไม่ได้นะครับ หนึ่งหกก็เดินไม่ได้ อันนี้ก็โดนสาม ดังนั้นนะครับ หมากหงาย มากกว่าหนึ่งตัว แต่ไม่ได้เปรียบเลยนะครับเดินได้ตาเดียว สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด แชมป์น้อยเดินยี่สิบหกมายี่สิบสาม เซียนไช้ ลงไปครับ เซียนแชมป์น้อยตั้งส่งนะครับจะต่อสอง ตรงนี้เซียนไช้ต้องแก้เกมแล้วครับ จะโดนสองนะครับสิบเก้า สิบหกต่อสอง เซียนไช้ตัดสินใจโยนให้กินครับ แล้วเข้ากิน แชมป์น้อยปล่อยให้กิน เซียนไช้กินนะครับวิ่งไปเข้าฮอต ตรงนี้เซียนไช้ตัดสินใจเดิน สิบสอง สิบหก เพราะถ้าเดินเข้าฮอตไปนะครับอย่างเช่น ตรงนี้ แพ้ง่ายครับ โดนกินสอง ถ้าเข้า สามสิบเอ็ด ก็อาจจะโดน เข้าฮอตาสองเบี้ยสิบสองนี่เดินไม่ได้ ครับ ก็เป็นรองชัดเจนนะครับ เบี้ยคว่ำเบอร์สิบมีโอกาสเดินไปเข้าฮอตได้ จุดนี้ เซียนไช้ เลยตัดสินใจเดิน สิบสอง สิบหก ตรงนี้ทำให้เกิด มีแต้มสวยๆนะครับปลายกระดาน แชมป์น้อยไล่กินครับ เซียนไช้ต้องหลบ ตรงนี้ให้เพื่อนๆนะครับ คิดดูนะครับ ให้เวลาคิด สักสิบวินาที นะครับมีแต้มสวยๆบางคนก็อาจจะเห็นได้เร็วนะครับ บางคนคิดช้าหน่อยก็ลองคิดดู เห็นไหมครับเพื่อนๆโอเคนะครับ แชมป์น้อยทำแบบนี้ครับ โยนให้กิน โยนให้กินนะครับทิ้งลม มากดหลัง กินสามต่อ ชนะไปแบบสวยงามนะครับ มาดูกระดานที่สองครับเดินก่อน เซียนแชมป์น้อย เป็นฝ่ายเดินที่หลังเซียนดำเดิน ตรงนี้เซียนดำย่อครับ แชมป์น้อยขึ้นสูง เซียนดำย่อห้าแต้ม เซียนแชมป์น้อยรับด้วยหมากมาตรฐาน เซียนดำเดินยี่สิบหก ยี่สิบสาม ทั้งคู่เปิดหมากเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้าสู่ช่วงกลางกระดาน ฝ่ายเดินก่อนเซียนดำ เล่นหมากย่อแปลงเป็นมุมคู่นะครับ มุมคู่คือตาสามสิบสองกับยี่สิบแปดยังไม่เดินออกมานะครับ เรียกหมากมุมคู่ ฝ่ายแชมป์น้อยเป็นหมากมาตรฐานหลัง มาดูกันต่อครับจังหวะนี้เซียนแชมป์น้อยตัดเลยครับ ทำลายเบี้ยสูงตรงกลางกระดานทิ้ง เซียนดำก็ตั้งทรงแบบนี้ครับ เซียนแชมป์น้อยก็เดินไปรวมเป็นก้อนไว้เตรียมจะต่อ สิบสี่ สิบแปด เซียนดำ นะครับไม่ให้เจาะฐานปิด ตรงนี้แชมป์น้อยเข้ากิน เซียนดำปล่อยให้กิน แชมป์น้อยนะครับต่อทิ้ง เพื่อต้องการ เบี้ยที่สูงกว่า เซียนดำเข้ากินแชมป์น้อยก็เข้ากิน จุดนี้เซียนแชมป์น้อยต้องหลบก่อนครับเพราะจะโดน เข้าฮอตกินสองทาง หลบ เซียนดำไล่กิน ไล่กินอีกทีครับ ต้องหลบ ไล่กิน ตรงนี้เซียนดำลากฮอตไปยี่สิบเก้า แชมป์น้อยเข้าฮอตสามสิบสอง ถ้าเข้าสามสิบเอ็ดนี่แพ้เลยนะครับ หมากคว่ำก็จะต่อ เซียนแชมป์น้อยเห็นนะครับแต้มนี้ก็เข้าสามสิบสองไป เซียนดำเอาฮอตมายี่สิบสอง มาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆ เพื่อนๆหมากหงายจะเดิน ตัวไหนดีครับ ก็ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งครับ ดูสินะครับ จะเดินเหมือน เซียนแชมป์น้อยไหม โอเคนะครับ จังหวะนี้เซียนแชมป์น้อยเดินแบบนี้ครับ ยี่สิบสามไปยี่สิบเจ็ดเลย เซียนดำกดกิน ตรงนี้เซียนแชมป์น้อยวาง ศอกไว้นะครับ สวยงามทีเดียว กระดานนี้เซียนแชมป์น้อยก็เป็นฝ่ายชนะไป ก็ตรงตรง จุดนี้ครับ ไม่เข้ากินก็แพ้ครับ ไม่ไล่กินก็แพ้นะครับเพราะว่าถ้าไปเดิน ทางอื่นก็ แชมป์น้อยเข้าสองหดนะครับตรงนี้ก็หนีไม่ออกแล้ว ตรงจุดผิดพลาดน่าจะเป็นช่วง ช่วงนี้นะครับ ลากฮอตไปยี่สิบเก้า ตรงนี้ถ้า มาถึงยี่สิบสองนะครับ ลงมาตานี้ แชมป์น้อยเข้าฮอตตานี้ไม่ได้นะครับ ต้องเข้านี่ นะครับก็ฮอตมากด ตรงนี้ต้องปิดนะครับปิด ถ้าเดินหลบ ไล่กด เข้าฮอต แพ้พอดีครับ ก็ก่อนแข่งขันนะครับเกิดขึ้นได้หมดนะครับแต้มอย่างนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ทั้งสามท่าน ที่ ได้เล่น ไว้ให้พวกเราได้ศึกษาได้รับชมกัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ